นะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กไม่ครบล่ะ สมมติผมติ๊กแค่ตัวที่ หนึ่ง กับตัว สาม ตัว ห้า นะครับ ตัว สอง กับตัว สี่ ผมไม่ติ๊กนะอ่ะลองกด submit ดูนะครับ มันจะขึ้น error ครับอ่ะขึ้น error เพราะว่ามันไม่รู้ว่านะครับ ค่าของ chkjs กับ chk react เนี่ย มันมีค่าเป็นอะไร มันก็เลยเป็น undefined นะครับ คราวนี้เนี่ย พอ undefined เนี่ย request มันก็ทำงานไม่ได้นะครับ มันก็ error วิธีแก้นะครับ ให้เราเนี่ยไปใส่ input ตรงนี้ไว้นะครับ input เป็น type hidden นะครับ แล้วก็ name นะครับ name เนี่ยให้เหมือนกับอันนี้เลยนะ ก็คือ chk sass นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ sass นะครับ ใส่ value เป็นศูนย์นะครับ สวัสดีครับ ผม Graphic ทู บี นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาดูกันว่าถ้าเกิดเราใช้ checkbox ใน PHP เนี่ย แล้วเรากด submit ปุ๊บเนี่ย มันขึ้น undefined เนี่ย วิธีแก้ไขจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ อ่า ไปสร้างตัว database ก่อนนะครับ ผมจะเข้า localhost แล้วก็ php myadmin นะครับ อ่ะทำการสร้าง database นะครับ ที่มีชื่อว่า checkbox แล้วกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ยู ที เอฟ แปด C general C I อ่ะกด create ไปเลย โอเคนะครับ ตรง name ตรงนี้เนี่ย เราทำการสร้างตารางครับที่มีชื่อว่า tbl skill เพิ่มจำนวน หก คอลัมน์ แล้วก็ทำการสร้าง ไอ ดี นะครับ จะมี sass มี js มี vue.js มี react แล้วก็มี xampp นะครับ ตัวแรกนะครับ ไอ ดี เนี่ยเป็น int นะครับ value ก็ สอง ตัวอักษรก็ได้ แล้วก็ผมติ๊ก เอ ไอ นะก็คือ auto increment นะครับ ให้มันบวกเลขไปเอง auto นะครับ อ่ะคราวนี้เนี่ยในตรงนี้ผมจะเก็บ หนึ่ง ค่ามาเลยนะครับ อ่ะเวลาเราเขียนในเว็บนะครับ เราจะให้มันส่งค่า หนึ่ง กับ ศูนย์ มานะครับ หนึ่ง ก็คือมี ศูนย์ ก็คือไม่มีนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็เรากด save เลย อ่ะอันนี้ก็คือเป็น database คร่าวๆนะครับของเราอ่ะต่อไปนะครับไปสร้างไฟล์เลยนะครับอ่ะเริ่มจากผมจะสร้างไฟล์ index dot php ไฟล์ app dot css นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ img อ่าเดี๋ยวผมขอไปเอารูปมาก่อนนะครับอ่ะรูปจะมีรูปไฟล์ sass นะครับอ่ะหนึ่งรูป แล้วก็มีไฟล์ js หนึ่งรูป ไฟล์ vue อ่ะแล้วก็ไฟล์ react ไฟล์ xampp นะครับอ่าอันนี้คือรูปภาพนะครับ เอารูปภาพมาทั้งหมด ห้า รูปนะครับ โอเค แต่ผมทำการ ไปที่ไฟล์ index นะครับ แล้วก็ทำการสร้างโครง เอช ที เอ็ม แอล ห้า มาก่อน อันนี้ title นะครับ checkbox แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็เราทำการเข้า localhost เรานะครับ port แปดศูนย์แปดศูนย์ slash checkbox php นะครับ อ่ะโอเคได้แล้วนะ ทดสอบนะครับ ทดสอบ อ่ะนี่คือหน้า hello นะครับ อ่ะเริ่มหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอ่า import ไฟล์ app dot css มาก่อนนะครับ อ่านี่คือ css อ่ะต่อมานะครับ จะมี tag form หนึ่งตัวนะครับ อ่า action เนี่ยเป็นที่หน้าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ method เป็น post นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มคลาสไปด้วยหนึ่งตัวนะครับ เป็น class container เลย อ่ะแล้วก็จะมี เอช หนึ่ง เป็น checkbox form อ่ะอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะมี div skill มาหนึ่งตัว แล้วก็จะมี อ่าอันนี้เป็น comment นะครับ เป็น item หนึ่ง item เป็น skill item แล้วก็จะมีใน skill item จะมี skill item img นะครับ อ่ะใน img จะมี image หนึ่งตัว อ่ะตัวแรกนะครับ เราจะเริ่มจาก ตัว sad ก่อนเลยนะครับ อ่าเป็นรูปภาพของ sad แล้วก็ล่าง skill image img เนี่ยจะมี อ่า input นะครับ เป็น type checkbox checkbox นะครับ อ่า class chk อ่า content แล้วก็ name นะครับ จะเป็น chk sad แล้วก็ value เป็นศูนย์นะครับ อ่า อ่า โอเค เอาเป็นหนึ่งนะครับ ขอไปเป็นหนึ่งนะครับ อ่า ถ้าเกิดเราติ๊ก checkbox หนึ่งครั้งเนี่ย เราจะให้ค่ามันส่งค่าหนึ่งไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ติ๊กก็เป็นค่าศูนย์นะครับ อ่า อันนี้ โอเค อันนี้คือหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี อ่า แท็ก p ข้างล่างด้วยนะครับ เป็นตัวบอกว่านี่คือ checkbox ของอะไรครับ ก็คือของ sad นั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เราก๊อปตัวนี้มาอีก สี่ ตัวเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตัวหนึ่งเป็น sad นะครับ ตัวสองจะเป็น JavaScript อ่ะอันนี้คือไฟล์ js นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ เป็น name js พิมพ์เล็ก แล้วก็ อันนี้เป็น js นะครับ เป็น javascript ไปก็ได้ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่สามจะเป็น view นะครับ view เปลี่ยนชื่อเป็น view js แล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่สี่จะเป็น react นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น react แล้วก็ React สุดท้ายนะครับเป็น XAMPP X A M P P อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับในหน้านี้อ่ายังมีอีกตัวแล้วก็คือ button นะครับ ขอไปนะครับก็คือ ลืมนะครับลืม อ่ะ button นะครับเป็น type submit แล้วก็ class btn submit อ่ะส่วน name นะครับเป็น btn underscore submit อ่ะ value submit นะครับ โอเคนะครับ ครบทั้ง ห้า ตัวนะครับ แล้วก็มีปุ่ม submit ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปแต่งตัว ซี เอส เอส กันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมต้องการใส่ star ก่อนแล้วกัน แล้วก็ set margin padding เป็นศูนย์นะครับ font family เป็น Arial ตัวนี้แล้วกัน ต่อมานะครับ container ผมจะให้เป็น max width นะครับ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล แล้วก็ set margin นะครับ บนล่าง ห้าสิบ ซ้ายขวา auto set background เป็นสี เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด อ่ะแล้วก็ set padding ยี่สิบ พิกเซล border radius ห้า พิกเซล เซตเงาด้วยนะครับ box shadow อาร์ จี บี แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม ตัว ความจาง ศูนย์จุดสอง display เป็น flex นะครับ set flex direction เป็น column แนวตั้งนะครับ แล้วก็สุดท้าย align item จัดกึ่งกลางเป็น center นะครับ refresh ดูหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่ะจะได้การ์ดตัวนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวรูปนะครับ มันยังใหญ่อยู่นะอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแก้ตัว รูปก่อนแล้วกันนะครับ ขอข้ามมาแก้ตัวรูปก่อนนะ เป็น skill item ขีด img Width ห้าสิบ พิกเซล height ห้าสิบ พิกเซล แล้วก็ทำการเข้าถึง skill item img แล้วก็ tag img อีกรอบหนึ่งนะครับ set width ร้อยเปอร์เซ็นต์ set height ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ set object content นะครับ อ่าก็คือให้โชว์รูปทั้งหมด อ่ะ refresh ดู อ่าโอเคนะครับ รูปเราก็จะเล็กลงแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมขอกลับ ไปแก้ class skill ก่อนนะครับ อ่ะ skill skill เนี่ยผมจะให้ค่า width เนี่ย เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ set display เป็น flex อ่า set display เป็น flex เพื่อให้มันเป็นแนวนอนนะครับ อ่าเห็นไหมอ่าเป็นแนวนอน แล้วก็ผมจะเซตตัว justify นะครับ content เนี่ยเป็น space around ก็คือให้มันยืด เต็มขอบเลยนะครับ อ่ะถามว่ายืดยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวผมใส่ background ให้ดูแล้วกัน อันนี้แวะแวะสักหน่อยนะครับ อ่ะเห็นไหมครับเนี่ยกรอบสีเหลืองเนี่ยมันจะ ยืดเต็มกรอบสีเหลืองเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับผมเห็นปุ่ม submit มันมาอยู่ใน skill เดี๋ยวขอย้ายออกก่อนนะครับ อ่ะอยู่ข้างนอก โอเคอย่างนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมลบสีเหลืองออก ต่อไปนะเป็น skill item นะครับ skill item ให้ display เนี่ยเป็น flex เลย แล้วก็ให้ จัด เนี่ยเป็นคอลัมน์ แล้วก็ set align item เป็น center นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะจัดกึ่งกลางนะครับ สักครู่หนึ่ง อ่ะอย่างนี้นะฮะ อ่า ต่อไป เราจะข้ามมาล่างตัว skill item เลยนะครับ มาเป็น checkbox content เราจะให้มัน width นะครับ ยี่สิบ พิกเซล height ยี่สิบ พิกเซล แล้วก็จะ set cursor เวลาชี้เนี่ยให้มันเป็นรูปมือด้วยนะครับ แล้วก็ set margin บนล่าง สิบ พิกเซล ซ้ายขวา ศูนย์ มาไหม ซี เอช เค content อ๋อ ผมไปใส่ underscore นะครับ โอเค โอเค อันนี้ผมใส่ผิดนะครับ อ่ะ มาแล้วนะฮะ อ่า ปุ่มก็จะใหญ่ขึ้น โอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะเป็น btn submit btn submit ผมจะให้ padding นะครับ เป็น สิบ พิกเซล บนล่าง สิบ พิกเซล แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ย ห้าสิบ พิกเซล background ได้เป็นสี green yellow แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ color ตัวอักษรเป็นสีดำ cursor เวลาชี้เป็น pointer นะครับ อ่า นี่ปุ่มนี้นะฮะ อ่า มาแล้ว เดี๋ยวผมปรับ margin ตรงนี้สักหน่อยนะครับ ให้มันห่างหน่อย บนล่าง สามสิบ ซ้ายขวา ศูนย์ อ่ะโอเคนะครับ สวยงาม ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เดี๋ยวเราไปเขียนตัว ติดต่อกับ Database เรานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นการสร้างไฟล์ connection นะครับอ่าเปิด tag php มาก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์ connection dot php นะครับ แล้วก็ สร้างตัวแปร db host มานะครับหนึ่งตัว เป็น localhost ตัวแปร db user เป็น root นะครับ db password เป็นช่องว่างแล้วก็สุดท้ายเป็น db name นะครับ เป็น checkbox นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับวิธีเช็คนะครับ db name นะครับ ก็คือตัวที่เราสร้างมาตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นะครับ db name เป็น checkbox นะครับ ตรงๆกันนะ โอเค ต่อไปนะครับ try กับ catch เลย อ่ะผมจะให้ P D O exception นะครับ อ่ะตัวแปร e ถ้าเกิด error ให้ get message นะครับ แสดงข้อความออกมาเลย อ่ะ ต่อไปนะครับใน try เนี่ยเป็น db เท่ากับ new P D O อ่ะตามด้วย mysql host เท่ากับ แล้วก็ db host นะครับ ตัวที่สองนะครับเป็น db name เท่ากับ db underscore name นะครับ แล้วก็สุดท้ายออกมาจากฟันหนูคู่ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ db user แล้วก็ db password อ่ะ ต่อมา ก็เป็น db อีกนะครับ ทำการ set attribute อ่ะ attribute นะครับ สั่งนะครับ P D O attr errmode นะครับ อ่ะตรงนี้ระวังให้ดีนะครับ errmode ไม่ใช่ error นะครับ err นะ errmode แล้วก็ P D O errmode อีกนะครับ แล้วก็ exception อ่ะ โอเคนะครับ เสร็จสิ้นในส่วนของหน้า connection ต่อไปนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้า index dot php นะครับ แล้วก็ไปที่บนสุดเลยนะครับ เปิดแท็ก php ขึ้นมา อ่ะทำการ require one มาก่อนนะครับ ก็คือเป็นการเรียกไฟล์ connection มา php นะครับ คราวนี้นะครับ เวลาส่งฟอร์มนะครับ เราจะทำการเช็คนะครับว่าปุ่มที่กดเนี่ยมันคือปุ่มไหนนะครับ ปุ่มที่กดมันคือปุ่มนี้ก็คือ btn submit อ่ะเราก็ให้เช็คนะครับ if อ่ะ isset นะครับ เป็นอารมณ์ประมาณ toggle นั่นนั่นนั่นแหละครับหนึ่งกับศูนย์นะ แล้วก็ใส่ request ปุ่มเข้าไปนะครับ เป็น btn submit ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงค่าเกิดขึ้นเนี่ย เราจะการเช็คก่อนนะครับว่ามันมี error ไหมนะครับถ้าเกิด error ก็ P D O exception เหมือนเดิมอันนี้โชว์ข้อความ error เหมือนเดิมนะครับต่อไปนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มี error เราจะทำการดึงค่าจากพวก checkbox ตรงนี้มาก่อนนะครับ มาเก็บเอาไว้ในตัวแปรนะครับเริ่มแรกเป็นตัวแปร sass ก่อนนะครับทำการ request แล้วก็ตามด้วยชื่อ chk sass นะครับก็คือเป็นค่าของตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปตัวที่ สอง สาม สี่ นะครับ เราก็เช็คอีกเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับอ่ะกด Ctrl D Command D นะครับ เป็นการพิมพ์ซ้ำสองรอบนะครับอ่ะเป็น J S นะครับ JavaScript เป็น Vue J S เออเดี๋ยวนะครับไอตัวนี้ผมสร้างชื่อว่า Vue J S ใช่ไหมโอเคอ่ะถูกต้องนะครับอ่ะต่อมาตัวที่ สี่ เป็น React ตัวที่ ห้า เป็น XAMPP อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับทำการสร้างตัวแปร เอส คิว แอล ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ทำการ insert into เลยอ่ะ into ไปที่ไหนนะครับ เราจะ into ไปที่ T B L skill ของเราตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็ใส่ T B L skill นะครับอ่ะนี่คือตัวแรก ตัวที่สองแล้วเป็น value นะครับอ่ะเอาตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกใน table เราเนี่ยมันมีตาราง มันมี attribute อะไรบ้างนะครับอ่ะมันมันมี field อะไรบ้าง อ่ะนี่นะครับ field มันจะมี field ไอ ดี field sass js Vue J S React แล้วก็ XAMPP นะครับ ตัว ไอ ดี เนี่ยเราจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันคือ primary key นะครับ แล้วก็เราทำการใส่ auto increment ไปแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มมาให้เองนะเมื่อมีข้อมูล อ่ะเราจะเริ่มจากตัว sass นะตัวแรกตัวนี้นะครับ sass ตัวที่สองเป็น js ตัวที่สามเป็น Vue J S ตัวที่สี่เป็น React แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น XAMPP นะครับ อ่ะคราวนี้ตัว value นะครับ จะเป็นการ bind param มาก่อน ก็คือเราจะเอาค่าจากที่เราเก็บเอาไว้ในตัวแปรนะครับ มาทำการ bind param ผ่านตัวแปรอีกหนึ่งครั้ง อ่ะเราก็ทำการใส่ตัว colon ก่อนนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่ อันนี้ผมจะสร้างเป็นแยกมันจะไม่เหมือนกันนะ ผมจะใส่ตัว f ไว้ข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็น sass นะครับ หรือว่าใครจะพิมพ์ sass ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ผิดนะครับ อ่ะตัวที่สองก็คือ js ถูกไหมครับ ผมก็จะใส่ colon แล้วก็ตัว f ไปก่อน แล้วก็เป็น js ตัวที่สามนะครับ เป็น f vue js ตัวที่สี่เป็น f react ตัวที่ห้านะครับ เป็น f xampp อ่ะโอเคเท่านี้นะครับห้าตัว แล้วก็จะมีตัว insert stmt มาหนึ่งตัวนะครับ เท่ากับ db prepare นะครับ ตัวไป เอส คิว แอล อ่าอ่ะจากนั้นนะครับจะมีการ insert stmt หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำการ bind param อ่ะโดยในการ bind param นะครับ ตัวแรกจะจะเป็นตัวนี้นะครับอ่ะเรากดคัดลอกมามาเลยก็ได้นะครับอ่ะกดลอกมาด้วย แล้วก็นอก single quote นะครับ จะเป็นตัวแปรเรานะครับ ก็คือ sass ตัวนี้อ่าอ่ะแล้วก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ อีก ห้าตัวนะครับอ่าเป็น f sass ก็เป็น f js อ่า f js แล้วก็เป็นอ่า f vue js นะครับ ตัวที่สี่ก็เป็น f react ตัวที่ห้าเป็น f xampp นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออีกอย่างหนึ่งก็คือมาเช็คนะครับ ว่าถ้าเกิดมันมีการ execute เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ผมจะให้มัน alert ข้อความออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำการเช็คนะครับว่าถ้าเกิด insert stmt เนี่ยมีการ execute เกิดขึ้นนะครับ ผมจะทำการ echo นะครับ JavaScript ออกมา alert alert ข้อความว่า create done แล้วกัน อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับว่าได้หรือเปล่า refresh ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเปิดใหม่ อ่า checkbox อ๋อ ผมพิมพ์ไม่นี่ผิดนะครับ ไปพิมพ์ซะมั่วเลยนะครับ connection อ่ะ โอเค ได้แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม test โดยการ อ่ะ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ลบออกก่อน อ่ะเริ่ม test โดยการผมจะติ๊กทุกช่องเลยนะครับ ติ๊กทุกช่องเลย แล้วก็กด submit ไปดู อ่ะเห็นไหมครับ ขึ้นว่า create done นะครับ ต่อมานะครับ มาดูในตัว database เรานะครับ ว่ามันได้ไหมนะครับ อ่ะ อันนี้เริ่มที่ ไอ ดี สอง นะครับ ก็มี Sass เป็นหนึ่ง J S เป็นหนึ่ง Vue J S เป็นหนึ่ง React เป็นหนึ่ง แล้วก็ XAMPP เป็นหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กไม่ครบล่ะ สมมติเราผมติ๊กแค่ตัวที่หนึ่งกับตัวสามตัวห้านะครับ ตัวสองกับตัวสี่ผมไม่ติ๊กนะ อ่ะ ลองกด submit ดูนะครับ มันจะขึ้น error ครับ อ่ะ ขึ้น error เพราะว่ามันไม่รู้ว่านะครับ ค่าของ C S K J S กับ C S K React เนี่ย มันมีค่าเป็นอะไร มันก็เลยเป็น undefined นะครับ คราวนี้เนี่ย พอ undefined เนี่ย request มันก็ทำงานไม่ได้นะครับ มันก็ error วิธีแก้นะครับ ให้เราเนี่ยไปใส่ input ตรงนี้ไว้นะครับ อ่ะ input อ่ะ เป็น type hidden นะครับ แล้วก็ name นะครับ name เนี่ยให้เหมือนกับอันนี้เลยนะ ก็คือ C S K S A S นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ S A S นะครับ ใส่ value เป็นศูนย์นะครับ อ่ะ อันนี้นะ ทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น C S K J S อ่ะ C S K Vue J S C S K React แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น C S K XAMPP อ่ะ อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองกด refresh ดูนะครับ แล้วก็ส่งฟอร์มใหม่ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปุ๊บ อ่า ยัง error อยู่เหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมลองส่งฟอร์มไปใหม่ดูนะครับ หนึ่งสามห้า อ่ะ create done แล้วนะครับ ก็คือได้แล้ว เมื่อกี้มันน่าจะ มันน่าจะยังเก็บค่า cache อยู่นะครับ มันก็เลย error นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ หนึ่ง สาม ห้า เป็นหนึ่งหมดแล้ว แล้วก็ J S กับ React เนี่ยเป็นจะเป็นศูนย์นะครับ อ่า คราวนี้เราลองไม่ติ๊กอะไรเลยดูนะครับ แล้วก็กด submit ไปดู อ่ะ เห็นไหมครับ ก็ create done ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมทำตอนทำเว็บเนี่ยผมเจอนะครับ แล้วก็อยากจะเอามาแชร์กับทุกคนนะครับ คิดว่าน่าจะเอาไปประยุกต์กันได้นะครับ เพราะว่าปัญหานี้ผมนั่งนั่งหาอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ผมเนี่ยก็ปกติก็เป็น Front End อยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย พยายามพัฒนาตัวเองครับ มาศึกษาในเรื่องของ Back End ด้วยนะครับ ถ้าเกิดในคลิปพิมพ์ผิดพลาดอะไร error อะไรไปเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ